ครับ ผม อนุชิต อัฏฐานิธิผู้อำนวยการวิทยาลัยการอาชีพอินทร์บุรีนะครับ ในวันนี้ นะครับก็จะมา บรรยายเกี่ยวกับ แนวทางการขับเคลื่อนศูนย์บ่มเพาะผู้การอาชีวศึกษาของวิทยาลัยการอาชีพอินทร์บุรีนะครับ ซึ่งผมได้ทำโมเดลนะครับ ไอ ซี ซี ไอ ไอ ซี ซี Startup ไว้นะครับหลายปีแล้ว แล้วก็ใช้โมเดลนี้ในการขับเคลื่อน ศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบผู้ประกอบการอาชีวศึกษาของวิทยาลัยการอาชีพอินทร์บุรีโดยตลอดมานะครับ โดยเริ่มจากนะครับ เราจะมีกลยุทธ์นะครับ ก็คืออบรมให้ความรู้เกี่ยวกับกลยุทธ์ทางการตลาดต่างๆ ให้กับผู้เรียนนะครับ เพื่อที่จะนำความรู้นั้นนะครับนำไปใช้ในการที่จะมีองค์ความรู้ด้านธุรกิจนะครับ หลังต่อจากนั้นนะครับ ก็เริ่มจากกระบวนการ ทำแผนธุรกิจนะครับ แล้วก็มีการประเมินแผนต่างๆนะครับ จนได้มาซึ่งแผน ธุรกิจนะครับที่มีคุณภาพนะครับ แล้วเราก็ยังส่งเสริมเรื่องของการทำประชาสัมพันธ์ นะครับ ประชาสัมพันธ์นะครับ ให้กับเราจะทำคลังความรู้นะครับ ความความรู้นะครับ ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นตัวอย่างแผนธุรกิจต่างๆนะครับ ที่มีอยู่ในอินเทอร์เน็ตเองที่เราจะทำไว้แล้วนะครับ มีแหล่งทุนนะครับ ตอนนี้ก็ประสานงานกับทางธนาคารทาง งบประมาณต่างๆที่เรามีนะครับ เพื่อส่งเสริมผู้เรียนนะครับ ให้เขา มีแหล่งทุนนะครับ ในการที่จะนำไปใช้ในการประกอบธุรกิจ ในส่วนต่อไปนะครับ ก็คือเรื่องของคอมพิวเตอร์นะครับ และระบบสารสนเทศ อันนี้ก็เป็นอีกองค์ความรู้หนึ่งที่เราให้กับนักเรียนนะครับ เพื่อที่จะ ให้ผู้เรียนนั้นมีความรู้เรื่องของการสร้างเว็บไซต์เอง การสร้างโซเชียลเน็ตเวิร์กในการขายนะครับ ลง TikTok e-commerce อะไรอย่างนี้นะครับ คือคือสิ่งส่วนที่เป็นเรื่องของระบบสารสนเทศ เพราะว่าเด็กเราอาจจะทุกคนอาจจะไม่ได้รู้เรื่องตรงนี้นะครับ แล้วก็เรามีการทำ อีกส่วนหนึ่งเราเรียกว่าการทำ reskill new skill และ up skill ก็คือการเพิ่มเติมองค์ความรู้ด้านธุรกิจ เฉพาะให้กับผู้เรียนนะครับ ในการที่จะนำไปประกอบอาชีพในศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษาของเรา นะครับ สุดท้ายนะครับ เราเรียกว่าแหล่งความรู้มีชีวิตนะครับ ก็คือนักวิชาการนักวิชาชีพนะครับ ตัวอย่างธุรกิจการไปศึกษาดูงาน หรือแม้แต่การเรื่องของภูมิปัญญาท้องถิ่นต่างๆกันขอเรียนท่านกรรมการไว้แค่นี้ครับ เรียนท่านกรรมการไว้แค่นี้ครับ